เนี่ยสวัสดีครับช่างนนท์ครับพามาดูงานประตูสแตนเลสครับประตูสแตนเลสเกรด304ครับนี่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ในประตูบานเลื่อน เลื่อนลื่นๆครับ เห็นไหมช่างเล็ก
เห็นครับ
นะครับสแตนเลสเกรด304 100% ครับ ลูกล้อก็สแตนเลสเพลาก็สแตนเลสครับเปลี่ยนเสารับประคองหมดละ นี่มีประตูบานเล็กปิดเปิดนะครับเนี่ย นี่ครับ ปิดเปิด นี่ ลายสวยๆเลยครับลายสีทองสีทองสแตนเลสนี่ลาย บันร้อยแหวนลายดัด เสาประคองอะไรสแตนเลสหมดนี่ครับ เนี่ยเล็กเปิดที่เปิดประตูให้ดู นี่ครับนี่ประตูเขาควายใหญ่ๆนี่ใส่สแตนเลส เจาะเบ้ากุญแจเรียบร้อยนี่ครับเจาะเบ้ากุญแจเรียบร้อยเล็กเดินอ้อมเข้ามาดู นี่มองเห็นปะ
เห็นครับ
นี่ เขาควายสแตนเลสใหญ่ๆ หมุนล็อกได้สบายครับนี่ นี่ครับล็อกได้เดี๋ยว นะครับ เสาประคองสแตนเลสอะไรค้ำลูกประคอง รางประตูลายดัดสวยๆเลยครับนี่ครับ ประตูเลื่อนลื่นๆเลยครับ สนใจงานประตูสแตนเลสช่องรั้วราวบันไดราวกันตกอะไรก็สอบถามได้นะครับ 087-9106286 ครับช่างนนท์สวัสดีครับ